สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับคุณครูภานุพัฒน์พิลานะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ แน่นอนว่าเราจะมาพูดถึงในเรื่องของวิชาสุขศึกษานั่นเองครับผม สุขศึกษาของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับผม ในเทอมนี้นะครับก็ต้องต้อนรับนักเรียนกลับเข้ามาสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง การเรียนออนไลน์ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราตั้งใจแล้วก็ใส่ใจในการเรียนเท่านั้น ถึงโควิดจะมาไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนแต่อย่างใดนะครับ วันนี้นักเรียนพร้อมหรือยังครับ นักเรียนพร้อมไหมฮะ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหารายวิชาของคุณครูภานุพัฒน์นะครับ เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆม หก ด้วยในเทอมนี้นะครับ ก็ขึ้นม หก แล้ว ก็หวังว่านักเรียนคงจะมีความตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนักเรียนก็จะเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ หมั่นเก็บความรู้ศึกษาในวิชาต่างๆนะครับ เพื่อจะได้มีความรู้มีความสามารถในการสอบเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับผม พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปฟังเนื้อหารายวิชาของเทอมนี้กันก่อนเลยครับ ไปครับ อ่านะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารายวิชานะครับ เราจะมาดูวัตถุประสงค์ของการเรียนกันก่อนเลยนะครับ วัตถุประสงค์ของการเรียนนะครับ ก็มีอยู่สองข้อด้วยกัน ก็หนึ่งข้อหนึ่งนะครับ ก็คือนักเรียนอธิบายโครงสร้างและหน้าที่ของระบบประสาทได้ ข้อที่สอง นักเรียนอธิบายวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทได้นั่นเองครับ สองข้อเท่านั้นไม่ยากนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเรียนรู้ในระบบประสาท เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าระบบประสาทของคนเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เออ มีใครรู้ไหมฮะว่าระบบประสาทของคนเราเนี่ยมีส่วนไหนในการควบคุมส่วนนั่นส่วนนี่ อ่า เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ พาราซิมพาเทนติก อ่า ถ้านักเรียนยังไม่รู้ว่าพาราซิมพาเทนติกคืออะไร เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาและไปค้นหาคำตอบกันเลยครับ ไป อ่านะครับ นักเรียนก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้จักอ่าระบบประสาทต่างๆเนี่ย เราต้องรู้จักของเซลล์ประสาทก่อน เซลล์ประสาทเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนต้นไม้ นักเรียนคิดเห็นสภาพต้นไม้ที่มันขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็จะมีด้านบนเป็นกิ่งเล็กๆ ส่วนรากก็จะเป็นแขนงอย่างใหญ่ๆไปแบบทั่วๆใช่ไหม แขนงของมันเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเดนไดต์ เดนไดต์เนี่ยก็คืออ่าใช้รับสื่อสารประสาท เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้รับสารสื่อประสาท เออ ใช้รับสารสื่อประสาทต่างๆ ที่คอยที่จะเชื่อมต่อมาเข้ามาสู่ตัว body ตัว body ก็คือตัวตรงกลางของมันที่เป็นกระเป๋าอย่างที่เห็นปะ เห็นปะจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆตัวเซลล์ ตรงกลางเซลล์ก็จะเป็นนิวเคลียสพวกเนี้ย แล้วก็จะส่งต่อไปทางเส้น อ่า พวกนี้ก็จะมีเยื่อไมอีลินต่างๆ ลงไปถึง เอ็กซอน เอ็กซอน ก็คือ อ่า ตรงใช้ อ่า ส่งสารไปยังแบบ ส่งประสาทไปไปเรื่อยๆ มันจะเหมือนเป็นการต่อกันไปเรื่อยๆ เช่น การต่อจากตรงปลายใช่ไหมอันนี้อันนี้หยักๆนี่เปรียบเสมือนอะไรเดนไดเดนไดใช่ไหมก็จะมีผ่านตัวมาอ่าสมมติว่ากลมๆนี้เป็นตัวของนิวเคลียสที่อยู่ตรงบริเวณเนี้ยส่งต่อมาแขนงที่คอยส่งต่อไปเรื่อยๆตรงปลายเล็กๆเห็นจิ๊บจิ๊บเห็นไหมเห็นเล็กๆตรงนั้นอ่ะก็จะเป็นในส่วนของเอ็กซอนเอ็กซอนก็จะไปเชื่อมต่อกับเดนไดของตัวอื่นไปเรื่อยๆเซลล์ประสาทในร่างกายเราถึงมีเยอะมากเป็นการเชื่อมของเซลล์ประสาทต่างๆที่มันคอยเชื่อมเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเช่น เดี๋ยวครูจะทำอันนี้ให้ดูสมมุติว่า อ่าเวลาตีแขนอย่างเงี้ยตีแขนใช่ป่ะทำไมเราถึงรู้สึกเจ็บ อ่าเพราะเราตีไปปั๊บปิ๊บเนี่ยตีไปตีครั้งเนี่ย มันอ่าตรงเนี้ยเซลล์ประสาทตรงเนี้ยก็จะส่งต่อไปปึ๊บปึ๊บว่าโดนแรงกระแทกโดนแรงกระแทกต่างๆกลับเข้ามาที่สมองสมองแปลความออกว่าเอ้ยเจ็บนะพอเจ็บส่งกลับมาปึ๊บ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 มาถึงเนี่ยเราถึงรู้ว่าเจ็บ เห็นไหม แต่มันแบบเป็นเสี้ยวแบบ ศูนย์จุดศูนย์ วินาทีกว่าๆเลยเนี่ย มันก็จะเป็นทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่ว่าตีไปปั๊บเราเจ็บเลยเนาะแต่จริงๆคือระบบการทำงานของมันมันก็คือเชื่อมต่อจากไปเรื่อยๆเซลล์ประสาทเชื่อมต่อกันไปแปลสมองตีความออกส่งกลับมาว่าอ๋อเจ็บนี่คือลักษณะของมันที่เป็นการสื่อประสาทสื่อแบบเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆทั้งร่างกายของเรา นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่ จะไปพูดถึงในเรื่องประสาทเราได้กล่าวถึงในเรื่องของเซลล์ประสาทเสร็จแล้วมาดูการทำงานของมันบ้างว่ามันมีกระบวนการทำงานอย่างไรไปดูกันเลยครับ อ่านะครับนี่ก็จะเป็นอ่าลักษณะการทำงานของระบบประสาท นักเรียนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าที่ครูพูดมาเมื่อสักครู่นี้การทำงานของระบบประสาทมันมีการทำงานแบบไหนอ่าถ้าสงสัยแล้วไปดูให้หายสงสัยเลยครับ เห็นไหมครับนักเรียนเห็นเส้นสีฟ้าๆไหมครับสีฟ้าๆเมื่อกี้เป็นสารสื่อประสาทที่ เชื่อมต่อไปเรื่อยๆจากเดนไดต์ไปยังเอ็กซอนแล้วก็จากเอ็กซอนไปเดนไดต์จับกันไปเรื่อยๆจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นลักษณะการทำงานของ ระบบประสาทของเรานะครับ มันเป็นการแบบอย่างที่ครูบอกมันเป็นการเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆส่งจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งผ่าน ตัวที่เชื่อมต่อก็จะเป็นเดนไดต์ส่งไปยังเอ็กซอนเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของมันนั่นเองนี่คือกระบวนการทำงานของระบบประสาท อ่ะพอเราพูดถึงระบบประสาทแล้วเรามาดูกันว่าระบบประสาทประกอบด้วยอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ อ่านะครับ มาถึงวิชาเรียนของเราแล้วทีนี้ ในเรื่องของระบบประสาทหรือว่า nervous system นั่นเองนะฮะ ก็จะมีระบบประสาทของคนเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ก็คือจะมีส่วนกลาง ส่วนปลาย และก็ส่วนที่เรียกว่าอัตโนมัติ อ่านักเรียนเคยเห็นไหมครับว่าร่างกายเรามีการสั่งการด้วยสมองผ่านเส้นระบบประสาทต่างๆ ที่มันเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆ แต่นักเรียนรู้ไหมว่าการเต้นของหัวใจ ความดันชีพจรพวกนี้ใครเป็นคนสั่งการมัน เออ หลายคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีทั้งสิ่งที่สมองของเราสั่งการ และก็เป็นสิ่งที่เหนืออำนาจจิตใจก็คือเป็นระบบประสาทอัตโนมัติที่คอยดูแลนั่นเอง อ่ะนะครับ เราจะมาพูดถึงในส่วนแรกกันก่อนนะครับ ส่วนแรกเนี้ยจะพูดถึงในส่วนของอ่าไขสันหลัง ไขสันหลังก็จะมีส่วนต่างๆในการควบคุมต่างๆ เป็นส่วนที่อยู่ในเอ่อของส่วนระบบประสาทส่วนกลางนั่นเอง ส่วนที่สองก็จะเป็นสมอง สมองที่เรารู้จักกันดีใช่ไหมครับ สมองเนี่ยก็จะคอยควบคุมต่างๆ ในเรื่องของระบบประสาทเนี่ยสมองก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ก็จะมีสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง สมองส่วนท้าย อ่า อันนี้คือเป็นส่วนกลางของระบบประสาท มาดูส่วนปลายกันบ้างทีนี้ ส่วนปลายก็จะแบ่งอาออกเป็นสองอย่างก็คือเส้นประสาทสมองและเส้นประสาทไขสันหลัง อ่า ส่วนระบบประสาทอัตโนมัติที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่ที่พูดถึงพาราซิมพาเทติกกับซิมพาเทติกมันคืออะไร มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เราจะลงรายละเอียดในเนื้อหาต่อไปนะครับ มาดูกันว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ อ่านะครับ เราจะเข้าสู่ในเรื่องของสมองนะครับ สมองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน เหมือนกันก็จะมีสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง แล้วก็สมองส่วนท้าย สมองส่วนหน้าก็จะแบ่งเป็น cerebrum ทาลามัส ไฮโปทาลามัส สมองส่วนกลางก็จะมีลักษณะในการควบคุมอีกอันนึง ส่วนสมองส่วนท้ายก็จะแบ่งเป็น pons cerebellum medulla oblongata ทั้งสามส่วนเนี้ยมันมีการแบ่งยังไง แบ่งอะไรเป็นการแบ่งและหน้าที่ของมันทำงานต่างกันอย่างไร นักเรียนอยากรู้ไหมครับ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วเราไปเรียนกันเลยว่าสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง สมองส่วนท้ายพวกนี้ทำหน้าที่อะไร ไปเลยครับ อ่านะครับ สมองส่วนหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นสามส่วนอีกแล้ว สมองนะก็จะแบ่งเป็นสามส่วน ก็จะมีส่วนหน้า ส่วนกลาง ส่วนท้าย เนาะ ส่วนหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนหน้าจะเป็น cerebrum cerebrum เนี่ยก็จะเป็นในการพูดถึงความคิด ความจำ ความการสัมผัสทั้งห้าอะไรเงี้ย พูดถึงกล้ามเนื้อด้วย ส่วนของ cerebrum เนี่ยก็จะเป็นส่วนสีส้มที่นักเรียนเห็นด้านบนใช่ไหมเป็นส่วนสีส้มที่เห็น ส่วนสีส้มเนี่ยก็จะเป็นในสมองของที่เรียกว่าสมองในส่วนของ cerebrum ต่อมา เราจะไปพูดถึงของสมองอ่าส่วนอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรทาลามัสนะส่วนของทาลามัสทาลามัสเนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมกระแสประสาทจากสมองเนี่ยไปยังที่หนึ่งพวกนี้ส่งต่อพวกนี้ก็จะอยู่ของทาลามัสส่วนไฮโปทาลามัสไฮโปทาลามัสจะเป็นส่วนของการเต้นของหัวใจความหิวความดันความต้องการพวกนี้เวลาเราต้องการอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการสั่งงานแบบของส่วนของอ่ะไฮโปทาลามัสเนาะ อ่ะทวนกันอีกรอบนึงสมองส่วนหน้าแบ่งออกเป็นสามอันมีอะไรบ้าง cerebrum cerebrum ควบคุม cerebrum ความคิดความจำทาลามัสรวบรวมกระแสประสาทไฮโปทาลามัสควบความต้องการความหิวความดันพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฮโปทาลามัสถ้ามีความต้องการอะไรมากๆก็จะเป็นเรื่องของไฮโปทาลามัสเนาะต่อไปเราไปดูส่วนกลางกันเลยครับ อ่านะครับสมองส่วนกลางจะเห็นไหมว่ามันมีขนาดที่อ่าเล็กๆตรงสีเขียวด้านบนเห็นไหมตรงกลางพอดีอยู่ตรงสีเขียวเขียวพวกนี้ สมองส่วนกลางเนี้ยก็จะควบคุมการมองเห็นการได้ยินการสัมผัสพวกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสมองส่วนกลางนั่นเองจำได้ไหมสมองส่วนกลางควบคุมการมองเห็นการได้ยิน อ่าแล้วก็สัมผัสต่างๆสังเกตแบ่งแบ่งช่วงช่วงหน้าเลยไหม สมองอ่าส่วนกลางจำไว้เลยว่าเป็นของตาแล้วก็หูส่วนกลางตาหูส่วนกลางตาหูควบคุมการมองเห็นควบคุมการได้ยินเป็นในเรื่องของสมองส่วนกลางนั่นเอง ต่อมานะครับเป็นเรื่องของอ่าสมองส่วนท้ายเห็นส่วนสีชมพูป่ะเนี่ยตรงด้านข้างเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะด้านข้างจะเป็นสีชมพูสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นสมองส่วนท้ายสมองส่วนท้ายก็จะประกอบไปด้วย medulla oblongata อ่า cerebellum pons มีหลักการจำง่ายๆนักเรียนรู้จักอ่า อ่าพรน้ำจิ้มพรสื่อไหมพรสื่อเนี่ยพรสื่อก็จะควบคุมเวลาอ่าพรสื่อพวกมาเนี่ยก็เคี้ยวเคี้ยวกับเนื้อเป็นการแบบ พอพูดถึงพรสมองส่วนพรก็จะพูดถึงการเคี้ยวควบคุมการเคี้ยวพอเคี้ยวเสร็จแล้วการหลั่งน้ำลายก็จะไหลมานะจำไว้ถ้าสมองส่วนพรนึกถึงพรสื่อพรสื่อของเราสีดำๆหยดเข้าไปจิ้มกับเนี่ยควบคุมพอจิ้มเสร็จแล้วเคี้ยวไงเกี่ยวกับพรสื่อต่อมา cerebellum cerebellum สรีระทำยังไงจะทำให้ร่างกายเราสรีระสวยงามคำว่า cerebrum cerebrum พวกเนี้ยหรือ cerebellum พวกเนี้ยก็จะพูดถึงการเคลื่อนไหวการทรงตัวก็จะอยู่ในสมองที่เรียกว่า cerebellum เนาะ cerebellum ก็คือการเคลื่อนไหว อ่ะอันสุดท้าย medulla oblongata เนาะ medulla oblongata เนี่ยจะควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติทั้งหมดแล้วก็การหายใจความดันการจามพวกนี้อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองเช่นการหายใจเนี่ยเราไม่สามารถจะหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะลูกก็ไม่ได้เราจะอ่าเป็นสมองส่วนเนี้ยที่เราแบบเหนือการสั่งการต่างๆก็จะอยู่ในส่วนของสมองส่วนท้ายที่เรียกว่า medulla oblongata นะครับจำได้ไหม จำได้ใช่ไหม จำได้แล้วเนาะอ่าจำได้เสร็จแล้วเราจะมาทวนกันนะทีนี้ จำได้ไหม อ่า เรามาทวนกันเลยว่าสมองของคนเราเนี่ย แบ่งออกเป็น สามส่วนสามส่วนมีอะไรบ้างมีส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้ายเมื่อกี้เราเรียน เราเรียนไปถึงเรื่องไหนเรื่องของสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้ายเนาะไปดูกันว่าสมองส่วนหน้ามีอะไรบ้างสมองส่วนหน้าอย่างที่พูดไปก็จะมี cerebellum cerebellum คือ ควบคุมความคิดความจำ cerebellum ที่ความคิดความจำอ่าทาลามัสทาลามัสรวบรวมกระแสประสาทส่งไปทาลามัสทาลามัสเออต่อมาไฮโปทาลามัสไฮโปทาลามัสควบคุมความต้องการเวลาต้องการอะไรต่างๆมากมายก็ต้องไฮโปทาลามัสไฮโปทาลามัสโอเคไหม โอเค เนาะ อ่ะต่อไปอีกอันนึงก็คือจะเป็นในเรื่องของส่วนกลางส่วนกลางนึกถึงการมองเห็นการได้ยินการมองเห็นการได้ยินอยู่ สมองส่วนกลาง ต่อมา สมองส่วนท้ายสมองส่วนท้ายประกอบไปด้วยสามส่วนอีกเหมือนกันก็จะมี pons cerebellum แล้วก็ medulla oblongata อ่า pons เนี่ยนึกถึงพรสื่อพรสื่อเวลาพรสื่อแล้วต้องเคี้ยวเคี้ยวแล้วน้ำลายก็ไหลเกิดการหลั่งของน้ำลายต่อมา cerebellum เซรีเซรีระร่างกายต่างๆจะมีเซรีระร่างกายนึกถึง cerebellum ก็คือการเคลื่อนไหวการทรงตัวอ่าและมาสุดท้ายก็คือ medulla oblongata medulla oblongata คืออะไรการควบคุมระบบประสาททั้งหมดการจามการกินพวกไอ้ไอ้ความดันการหายใจพวกนี้อยู่ในเรื่องของการจามไอ้ medulla oblongata ทั้งหมดไม่ใช่การจามเนาะอยู่ในเรื่องของ medulla oblongata เนาะอย่าลืมนะฮะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะพูดถึงกันแค่นี้ก่อนในเรื่องของอ่าสมองเรายังเหลือในส่วนของอีกยังยืนอีกมากมายอย่างเช่นในสัปดาห์หน้า เราก็จะมาเรียนในเรื่องของสมองอ่าระบบประสาทส่วนปลายระบบประสาทอัตโนมัติพวกนี้เนาะไปติดตาม อี พี ถัดไปนะครับอ่าถ้าใครหรือนักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจสามารถเปิดทบทวนอีกทีได้นะครับเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะไว้ศึกษาเพิ่มเติมได้อีกทีไว้เจอกันในเรื่องของระบบประสาท อี พี สอง ถ้าไม่มีอะไรแล้วครูต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าครับผมบ๊ายบาย